สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับออก 6 มาตรการเทศกาลตรุษจีน 2566 สุขสันต์ปลอดภัยเรื่องนี้เป็นอย่างไร ผมเดียวติเดชงามเหลือสถานีประชาชนไทย PBS มาเล่าให้ฟังนะครับ ข้อ1ฮะคือว่าให้ตำรวจสายตรวจฝ่ายสืบสวนเพิ่มความเข้มออกตรวจตามสถานที่ท่องเที่ยว เฝ้าระวังเหตุประทุษร้ายต่อทรัพย์ตามตลาดที่จำหน่ายสินค้าประกอบพิธีไหว้และเฝ้าระวังเหตุประทุษร้ายต่อทรัพย์ตามธนาคารร้านทองอัญมณีร้านสะดวกซื้อโรงทานสถานที่จัดกิจกรรมต่างๆ2นะครับคือว่าเฝ้าระวังป้องกันกลุ่มมิจฉาชีพหลอกลวงประชาชนในรูปแบบต่างๆนะครับ เช่นการหลอกลวงทางออนไลน์ซึ่งผมเตือนอยู่บ่อยๆ3คือเชิญชวนประชาชนฝากบ้านไว้กับตำรวจครับหากว่าเดินทางไป เที่ยวเยี่ยมญาติให้เข้าร่วมโครงการนะครับเพื่อความปลอดภัย4คือว่าเฝ้าระวังอัคคีภัยจากการจุดธูปเทียนเผากระดาษนะครับโดยทำแผนเผชิญเหตุ ซักซ้อมเหตุในพื้นที่เสี่ยงชุมชนที่มีความหนาแน่น5นะครับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองตรวจเข้มพร้อมกับบริการดูแลอำนวยความสะดวก พิธีการเข้าเมืองเพิ่มความเข้มในการตรวจตราเอกสารคนเข้าเมืองบุคคลต้องห้ามขึ้นแบ็คลิสต์ และจัดเจ้าหน้าที่ให้เพียงพอต่อบริการพิธีการเข้าเมือง6นะครับพร้อมอำนวยการความสะดวกด้านการจราจรจัดกำลังพลอุปกรณ์เครื่องมือแล้วก็ระบบการสื่อสาร เตรียมเส้นทางหลักเส้นทางรองเพื่อลดปัญหาการจราจรติดขัดบริเวณที่ประชาชนนิยมเดินทางไปท่องเที่ยว หรือว่ากราบไหว้บรรพบุรุษนะครับและกำชับด้วยว่าห้ามข้าราชการตำรวจเรียกรับผลประโยชน์อื่นใดอันไม่ชอบในวันตรุษจีน ท่านสามารถนะครับขอความช่วยเหลือหรือว่าแจ้งเหตุโทร191และ1599ตลอด24ชั่วโมงนะครับ